สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตฟุตบอลนะครับจริงๆในช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีข่าวฟุตบอลเนื่องจากเขาเอ่อพักไปแข่งทีมชาติกันใช่ไหมแต่ว่าณตอนนี้ครับมีเรื่องราวของเมสซี่ครับที่ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจแต่จริงๆไม่ใช่เรื่องของเมสซี่โดยตรงหรอกครับเป็นเรื่องของรุ่นพี่เคโชเอ้ยไม่ใช่เคโชเชโครุ่นพี่เชโคเนี่ยที่ผมเรียกแกว่ารุ่นพี่เพราะว่าพี่แกหน้าตาดุดันซะเหลือเกินและพี่แกรับอาชีพเป็นบอดี้การ์ดให้กับเมสซี่เป็นบอดี้การ์ดคู่ใจที่ตามไปไหนก็ตามติดราวกับผัวที่ติดเมียหึงหวงแบบว่าไปสีกับผู้ชายคนไหนไม่ได้เลยห้ามเข้าใกล้ห้ามเข้าใกล้และอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าเมสซี่เนี่ยถ้าหากว่าเป็นผู้สาวบ้านนะเนี่ยโอ้โหต้องโดนเสียๆแบบว่าเข้ามาหนูมาหาเสี่ยนะคือคนต้องการเข้าหาคนต้องการจับตัวนู่นนี่นั่นเยอะมากทำให้เนี่ยครับบอดี้การ์ดคนนี้ต้องระวังอยู่ตลอดเวลาแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ลำบากขึ้นไปอีกนิดนึงอีกครับเพราะว่าตัวเมสซี่เนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่แบบว่าชอบใจดีกับแฟนๆเวลามีแฟนๆมาก็แบบอ่ะขอลายเซ็นขอถ่ายรูปอะไรแกก็ให้หมดเลยนะแล้วมันก็เลยแบบว่าสำหรับบอดี้การ์ดเนี่ยมันยากตรงที่เราจะต้อง balance ยังไงระหว่างความปลอดภัยกับความ friendly ของเมสซี่นึกออกไหมเพราะถ้าหากว่ากันกันกันเยอะเกินแฟนคลับก็บอกเฮ้ยเมสซี่เขาอยากให้ลายเซ็นไว้อ้าวโดนด่าอีกและทีนี้ครับท่านผู้ชมครับด้วยเหตุการณ์ล่าสุดครับก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ผมคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีมากๆของรุ่นพี่เชโคนะครับก็คือว่าเนี่ยในเกมที่อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเพิ่งแพ้คาบ้านให้กับ เอฟ ซี ซินซินเนตินะครับศูนย์ต่อหนึ่งเกมแล้วหลังจากจบเกมเนี่ยเมสซี่กำลังเดินอยู่อยู่ดีครับก็มีคนหนึ่งวิ่งเข้ามาแล้วในสนามมันมีเสียงฮูแบบเสียงตกใจอ่ะแล้วทีเนี้ยพี่เชโคแล้วก็แบบ tackle เว้ยจับมาเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะหนุ่มน้อย แกคิดว่าแกจะทำอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพอ่ะมาตัวอย่างมาสมมติอันนี้โอ้ยเล่นในมือถืออยู่นะเดี๋ยวช่วยทำงานก่อนสมมติผมเป็นพี่เชโคใช่ไหมแล้วอันเนี้ยเป็นแบบเด็กน้อยที่วิ่งเข้ามาวิ่งมาอ่ะวิ่งมาวิ่งมาฮึบพี่เชโคก็ล็อกไว้ ไปไหน แกคิดไปไหน อย่าทำอะไรเมสซี่นะ นี่ครับประมาณนี้ครับและถ้าหากว่าท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกนะครับอ่ะผมมีภาพจริงๆที่เหตุการณ์นี้ให้ดูเลย
แล้วเมื่อกี้จะเล่นใหญ่ทำไม
อยากหยอก <laughs> นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับจากภาพขึ้นมาเป็นเด็กน้อยคนนี้ขึ้นมาพี่เชโคเนี่ยก็ไปล็อกคอมาปุ๊บแล้วก็ขอตรวจดูครับว่ามีอันตรายหรือไม่แล้วก็เหมือนถามไถ่ครับประมาณว่าแบบเฮ้ยมาทำอะไรวะไอเด็กน้อยคนนั้นก็แบบผมมาขอลายเซ็นครับขอลายเซ็นเฉยๆครับอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยพี่เชโคแกก็แบบเช็คเสร็จปุ๊บแกก็เลยอนุญาตให้ไปถ่ายรูปกับเมสซี่ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมดูในคลิปดีๆนะครับจังหวะก่อนที่จะถ่ายรูปอะหน้าของไอเด็กน้อยคนนั้นมันเป็นแบบซึมๆเหมือนกันกูทำอะไรของกูเนี่ยกูไม่น่ามาเลยซึ่งสุดท้ายเนี่ยพอได้ถ่ายรูปก็ได้รับลายเซ็นที่เสื้อด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดเสียงแบบว่าปรบมือแล้วก็เสียงเชียร์อยู่ในสนามครับว่าเนี่ยบอดี้การ์ดของเมสซี่รวมไปถึงตัวเมสซี่เองเนี่ยเป็นเซเลบที่ดีอ่ะเพราะปกติเอาจริงนะท่านผู้ชมนะด้วยความที่สมัยนี้ปัจจุบันคือแบบมันอันตรายอ่ะเราก็ไม่รู้เนาะอย่างที่เราเห็นข่าวเนาะเป็นเด็กอายุ สิบสาม สิบสี่เนี่ยมันก็ใช่ว่าแบบจะปลอดภัยเสมอไปแต่ว่าพอเด็กเข้ามาแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดเด็กคนนี้มันไม่ใช่เด็กแบบ สมมติว่าเด็กคนนี้แบบไม่ปกติอ่ะใช่ไหมมันก็เป็นอันตรายกับเมสซี่ได้ครับแต่สุดท้ายเนี่ยพอเช็คเสร็จแล้วปุ๊บมาถ่ายรูปมาอะไรกันคนดูในสนามก็รู้สึกว่าเออเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วก็เป็นความมีน้ำใจ แล้วก็ความเป็นมนุษย์ของเมสซี่นะครับที่ยอมอนุญาตมาเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยการวิ่งเข้ามาแบบนี้เนี่ยมันอันตรายแล้วก็ตัวนักกีฬาเนี่ยสามารถปฏิเสธได้ด้วยนะครับว่าแบบเอ้ยมาอย่างนี้ไม่โอเคนะเว้ยไอ้หนุ่มนะเอาจริงพูดจริงๆนะไอ้หนุ่มน้อยคนนี้วิธีการเข้ามาขอลายเซ็นวิ่งแบบนี้มันผมว่ามันไม่ควรว่ะถ้าเป็นผมนะเอาวิธีที่ดีที่สุดนะก็คือวิ่งเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมแล้วก็พูดตะโกนว่าเมสซี่ครับเมสซี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยขอเซ็นลายเซ็นหน่อยอย่างนี้ดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่ดูคุกคามเกินไปอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าอย่างเงี้ยแบบตัวบอดี้การ์ดเขาก็จะได้ไม่ต้องแบบถูกตีตาหน้านึกออกไหมว่าถ้าสมมติว่าพี่เชโคของผมเนี่ยแกล็อกคอเด็กแล้วก็พาเด็กออกไปเลยอ่ะมันจะเป็นภาพที่ดูแบบไม่ดีเลยนะไม่ใช่แค่ตัวพี่เชโคนะสำหรับตัวเมสซี่ด้วยว่าแบบเอ้าทำไมมึงไปล็อกเด็กออกไปอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอ่ะสุดท้ายนี้ก็เลยกลายเป็นว่าถือว่าทำงานได้ดีทั้งคู่ครับโดยเฉพาะกับพี่เชโคนะครับเอาจริงแกอยู่กับเมสซี่มาเยอะแหละแกคงรู้งานแหละครับแล้วก็โอ้โหเนี่ยพอผมไปดูประวัติแกนะแกเนี่ยก็ต่อสู้มาหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเทควันโดคาราเต้ เอ็ม เอ็ม เอ อะไรเงี้ยอยากจะให้ไปสู้กับรถถังฝั่งธนเราเหลือเกินอ่ะนี่คือเรื่องแรกที่เกิดขึ้นนะครับแต่ยังไม่ใช่เรื่องสุดท้ายของเมสซี่นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเมสซี่เองยังมีประเด็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับเพราะหลังจากที่พวกเขาเพิ่งแพ้ให้กับ เอฟ ซี ซินซินนาติไปศูนย์ต่อหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาก็จะหมดโอกาสแล้วนะครับที่จะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟของเมเจอร์ลีกก็คือแบบไม่ได้เข้าไปแบบชิงแชมป์อะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้หลังจากนี้เนี่ยตัวอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยก็คงจะต้องพักตัวเมสซี่ไปแหละเพราะว่าการแข่งขันหลังจากนี้เนี่ยมันแทบจะไม่ได้มีผลอะไรแล้วมันไม่ใช่แทบจะละคือมันไม่มีผลแล้วเว้ยคือเล่นไปมันก็ไม่เข้ารอบอยู่ดีอาจจะมีเล่นเพื่อแบบว่าสร้างเคมีภายในทีมอะไรอย่างงี้ซึ่งมันก็แบบมันก็ไม่จำเป็นแล้วแต่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับด้วยความที่เมสซี่ยังมีเวลาว่างอีกเยอะแทนที่เขาจะพักผ่อนเนี่ยในตอนนี้ครับมีการรายงานมานะครับว่าเมสซี่เนี่ยอาจจะนะครับย้ายไปเล่นกับทีมที่อยู่ในลีกของซาอุก็คือตอนนี้ซาอุพยายามติดต่ออินเตอร์ไมอามี่ครับว่าเนี่ยเอาเงินไหมเอาเงินไหมเดี๋ยวจะให้เงินนะเอาเมสซี่มาเขาเพราะว่าทางลีกซาอุเนี่ยเขามีความตั้งใจอย่างแรงกล้าเลยครับว่าอยากให้เมสซี่กับโรนัลโดเนี่ยมีโอกาสได้มาแข่งกันอีกรอบนึงแล้วมันน่าจะเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็แบบคนดูน่าจะแบบโอ้โหท่านผู้ชมคิดดูดิเมสซี่กับโดอ่ะได้มีโอกาสมาเตะเจอกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะเป็นใครใครก็ดูถูกไหมแล้วมันก็จะสร้างชื่อเสียงให้กับลีกเยอะแยะมากมายซึ่งตรงนี้เนี่ยการย้ายไปมันไม่ได้เป็นการย้ายแบบว่าถาวรนะครับแต่ว่าในข่าวบอกว่าเป็นการขอยืมตัวแล้วคนที่รายงานนะครับก็คือสื่ออย่างสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแคว้นกาตาลันผมงงนะท่านผู้ชมแคว้นกาลาตันนี่คืออะไรมันสื่อถึงอะไรยังไงช่วยบอกผมทีแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสำนักข่าวสปอร์ตเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเป็นสำนักข่าวหลักที่แบบว่ารายงานเกี่ยวกับบาร์เซโลนาประมาณนี้เป็นกระบอกเสียงหลักเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สำนักข่าวสปอร์ตเนี่ยเขาจะมารายงานเรื่องเมสซี่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะเมสซี่ก็เป็นแบบมีความเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาราวกับพ่อกับลูกพอมีการรายงานมาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างน่าเชื่อถือครับ ท่านผู้ชมงึดใจหลายคุณจิตดีทำน้ำเปล่าหกลงพื้นเอาผ้าขนหนูผมไปเช็ด <laughs> เอามาต่อกันนะครับกับประเด็นของเมสซี่นะครับซึ่งข่าวนี้นะครับการย้ายไปเล่นการยืมตัวเนี่ยตัวนักข่าวก็ไปถามทางต้นสังกัดอย่างอินเตอร์ไมมี่นะครับว่าคิดเห็นอย่างไรซึ่งตรงนี้เนี่ยทางทีมก็แจ้งออกมาเลยนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเมสซี่เลยเราเคารพในการตัดสินใจของเขาแล้วก็พร้อมที่จะเจรจากับทีมที่มีความสนใจที่จะยืมตัวเขาไปอ่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วผมก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นผลดีกับทุกฝ่ายนะครับถ้าหากว่าตัวเมสซี่ได้ไปเล่นในลีกซาอุแบบสักระยะหนึ่งเพราะนอกจากอินเตอร์ไมมี่จะได้รับเงินจากการยืมตัวครั้งนี้นะครับพวกเขายังได้รับชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าทุกคนต่างก็พูดว่าเอ้าเมสซี่มาเล่นซาอุได้ยังไงอ๋ออินเตอร์ไมมี่ให้ยืมตัวมาโอ้โหอินเตอร์ไมมี่ใจดีว่ะนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วเกิดเป็นหนี้บุญคุณกับชาวซาอุอีกโอ้ชาวซาอุอาจจะแบบไม่เคยสนใจเมสซี่มาก่อนอาจจะเคยดูผ่านๆแล้วดูเฮ้ยหมอนี่มันเล่นดีนี่แล้วพอเมสซี่ย้ายกลับไปอินเตอร์ไมมี่แฟนคลับที่อยู่ซาอุก็ตามมาดูเมสซี่อีกแต่บางคนอาจจะบอกว่าเมสซี่มีแฟนคลับเยอะอยู่แล้วครับไม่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 ท่านผู้ชมนึกออกไหมว่ามันก็จะมีกลุ่มคนที่เขาไม่ได้ดูบอลน่ะอย่างอย่างเช่นคุณจิตดีอย่างเงี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเริ่มมีโอกาสได้เห็นมากขึ้นไงมันก็เป็นการเพิ่มโอกาสนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็ win-win ทั้งสองฝ่ายลีกซาอุเองก็ได้ชื่อเสียงโรนัลโดเองก็ได้มีโอกาสได้เจอกับเพื่อนรักคู่แค้นนะอันนี้มองในมุมส่วนตัวนะครับผมคิดว่าโรนัลโดถ้าได้มีโอกาสเจอเมสซี่ก็แบบก็ดีนะก็แบบเออว่ะแข่งฟุตบอลกันเสร็จอาจจะมีแบบนอกรอบไปกินข้าวด้วยกันแบบพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกเขาก็แบบไม่ได้เกลียดกันน่ะนอกจากแฟนบอลของทั้งสองฝั่งเกลียดกันเองเธอมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนน้ำหกลงพื้นทำไมถึงเอาผ้าขนหนูไปเช็ดฮะ
มันจะเลอะ
อะไรนะ
พื้นมันจะเลอะ
พื้นมันจะเลอะแล้วผ้าฉันล่ะ
ผ้าก็ซับน้ำไง
สมพอสิวที่หลังกูเต็มนึงเอามาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับไหนๆก็พูดถึงอินเตอร์ไมมี่แล้วคนที่เป็นเจ้าของอย่างเดวิดแบ็คแฮมเนี่ยก็ต้องมีข่าวกันหน่อยเพราะนอกจากซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์ดิเป็นสารคดี documentary อยู่ใน Netflix นะครับตัวแบ็คแฮมเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะมีส่วนนะครับในการที่จะพูดคุยในการเจรจาต่อรองให้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยตระกูลเกเซอร์เนี่ยยอมขายทีมของพวกเขาเนี่ยให้กับท่านชิคยัสซิมก็คือกลุ่มทุนจากประเทศกาตาร์ที่แบบทำการพูดคุยเจรจากันมาอย่างยาวนานแต่ก็ยังไม่ลงตัวสักทีแล้วแบ็คแฮมเนี่ยกำลังจะกลายเข้ามาเป็นตัวจบครับท่านผู้ชมครับคือให้สองฝั่งเนี่ยคุยตกลงกันได้สักทีซึ่งตรงนี้มีการรายงานด้วยนะครับว่าถ้าสมมุติว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์อย่างชีคยัสซิมเนี่ยสามารถที่จะเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เนี่ยตัวเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยก็จะได้รับตำแหน่งเป็น International Ambassador ด้วยก็คือเหมือนเป็นแบบดาราเป็นทูตเป็นอะไรของของทีมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะตอนแรกทุกคนก็แบบยังงงงเวอร์เวอร์อยู่เว้ยเพราะว่าคนที่รายงานนะครับก็คือสำนักข่าว Talk Sport ตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยสื่อนี้อาจจะไม่ค่อยได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่แต่ว่าณปัจจุบันครับในช่วงตลาดหน้าร้อนในช่วงแบบที่ซื้อเตะนักขายที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาสามารถรายงานได้อย่างฉับไวแถมที่สำคัญคือแม่นยำก็เลยทำให้กลายเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือมากพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามนักข่าวที่แม่นๆมากๆของสำนักนี้นะครับก็คือคนที่ชื่อว่าอเล็กซ์คุกซึ่งไม่ได้เป็นคนรายงานเรื่องนี้นะครับแต่คนที่รายงานน่ะเป็นอีกคนนึงที่ชื่อว่าอานิลเคนโดล่าซึ่ง อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากมายสักเท่าไหร่นักแต่ถึงอย่างนั้นหลายๆฝ่ายก็มองว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องจริงอยู่พอสมควรเพราะหลังจากที่จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถพลิกเอามาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เนี่ยตัวเดวิดแบ็คแฮมครับตัวเขาได้ออกให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการเทคโอเวอร์ของทีมแมนยูเนี่ยประมาณว่าแบบตอนนี้เนี่ยทีมแมนยูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียสมาธิกระสับกระส่ายเพราะว่ามันมีเรื่องแบบกวนใจเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการที่เทคโอเวอร์ของกลุ่มทุนจากกาตาร์เข้ามาซึ่งตัวเขาเนี่ยโดยเจตนาเลยนะต้องการให้เกิดการเทคโอเวอร์เกิดขึ้นเพราะมันจะทำให้สโมสรดีขึ้นอ่าอันนี้เดี๋ยวฟังที่แบ็คแฮมพูดตรงๆเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะเทคโอเวอร์เพื่อสโมสรเพื่อผู้เล่นแล้วก็เพื่อผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะนี่คือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นนี่ความเสถียรจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนี่เห็นไหมครับอันนี้คือเสียงของแบ็คแฮมเลยนะครับคือเขาบอกว่าพอเทคโอเวอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเพราะว่าการจัดการนู่นนี่นั่นแบบทุกคนต่างก็ต้องลุ้นอะว่าแบบเออแมนยูมันจะไปยังไงต่อวะมันจะได้เงินมาไหมหรือว่ามันจะขายทีมไหมมันก็ทำให้แบบว่ากีฬาหรือตัวทีมงานที่อยู่ข้างในเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยคือเจ้าของทีมอ่ะต้องชัวร์ก่อนต้องมีทิศทางที่แน่วแน่ว่าแบบทีมต้องการประสบความสำเร็จแบบไหนทางด้านการเงินไหมต้องการคว้าแชมป์ไหมหรืออะไรแต่ว่ากับเกเซอร์ตอนนี้คือยังไม่รู้ไงอยากให้ทีมประสบความสำเร็จแล้วก็ขายทีมเหรอหรือยังไงแล้วตรงนี้นะครับประโยคสำคัญที่เกิดขึ้นที่ทุกคนจับตามองก็คือว่าเราทุกคนต่างมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วคนที่เข้ามาขับเคลื่อนดูแลและจะพาสโมสรแห่งนี้เนี่ยกลับไปอยู่ในจุดที่เป็นจุดยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งและเราต้องการที่จะกลับไปอยู่จุดนั้นอีกครั้งนี่อันเนี้ยแบ็คแฮมเนี่ยพูดคำว่าเราทุกคนต่างมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วเขาก็เลยมองว่าคำว่าคนที่อยู่ในใจเนี่ยน่าจะหมายถึงนี่แหละครับกลุ่มทุนจากกาตาร์คือชิคยาซิมนี่แหละซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าดูแล้วเนี่ยน่าเชื่อถือมากหลายสำนักข่าวเนี่ยให้การรายงานมาแล้วก็จริงๆแล้วแบ็คแฮมให้คำสัมภาษณ์ประมาณนี้เนี่ยตั้งแต่ก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะเปิดฤดูกาลอีกนะครับเขาให้สัมภาษณ์ตอนนั้นอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยนักข่าวอ่ะเดอะแอตเลติกนะครับไปถามสัมภาษณ์แบ็คแฮมเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อทีมอินเตอร์ไมอามี่แล้วเขาเนี่ยก็ไปถามต่อถึงประเด็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แบบว่าเออในฤดูกาลนี้คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไปได้ดีไหมนู่นนี่นั่นแบ็คแฮมก็บอกเหมือนประมาณว่าแบบเออผมเชื่อว่าอีริกเทนฮักจะสามารถทำทีมได้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปหวังเทนฮักอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีองค์ประกอบอะไรหลายอย่างแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลยในการสร้างทีมให้มันไปได้ไกลเนี่ยนั่นก็คือเสถียรภาพของทีมคือมันจะต้องแบบว่าค่อยๆบิวทำขึ้นมาตลอดเราไม่สามารถที่จะแบบปุ้งขึ้นมาได้อย่างนี้เลยเพราะตัวแบ็คแฮมเนี่ยเขารู้แล้วครับว่าการเป็นเจ้าของทีมการเป็นแบบบริหารเนี่ยมันยากมันเป็นอีกแบบนึงมันเป็นอีกโลกนึงจากที่เขาเคยเป็นนักกีฬาเลยครับแบ็คแฮมได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยเคยท้อจนกระทั่งอยากจะแบบไม่เป็นเจ้าของทีมอินเตอร์ไมอามี่แล้วก็ได้วะคือสร้างสนามต้องขออนุมัติต้องแบบทำอะไรแบบเยอะแยะมากมายแบบได้นอนน้อยอะไรอย่างงี้คือแบบเขาเขาเขาแบบกูก็ไม่ไหวเหมือนกันอ่ะ <laughs> ใช้คำนี้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ผ่านมาได้แล้วก็เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีศักยภาพมากพอแล้วเป็นทีมที่แบบยิ่งใหญ่อะและคิดว่าจะสามารถผ่านจุดจุดนี้ไปได้นะครับไม่ใช่หมายถึงจุดตกต่ำนะเพราะว่าตอนนั้นแบ็คแฮมยังไม่ได้รู้ว่าแบบทีมแมนยูจะหนักขนาดนี้ที่เขาบอกว่าผ่านจุดจุดนี้ไปได้ก็คือการเปลี่ยนถ่ายที่แบบว่าตระกูลเกเซอร์เนี่ยจะออกไปนะครับอ่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องเจ้าของทีมนะครับที่ทุกคนนั้นหวังกันมาอย่างยาวนานนะครับ